ต้องเปิดน้ำก่อนนะ เอานี่ละ ฟองดูฟองนะคะ ใส่ถุงตีฟองฟองมันจะละเอียดมากนะคะฟองละเอียด แล้วก็นุ่มมากนะ เนี่ยค่ะ ผสมวิตามิน B5 บ่มิน วิตามิน B5 ฟองนุ่มแต่ฟองนุ่มเนี่ยลืมตาเลยพอเห็นบ่ มันบ่แสบตา ปกติลืมตาไม่ได้นะจ๊ะ จะบอกไว้ก่อนเลย บ่แม่นว่าไปมื่นใส่ฟองเนี่ย อันนี้ข่อยแค่ได้เบิ่งซื่อ แต่ว่ามันมื่นได้เห็นบ่ ไม่แสบตา เนี่ย ดูฟองฟองมันจะละเอียดและนุ่มมากเลยนะคะ สังเกตได้เลยเนี่ยฟองนุ่มจริงเนี่ยดูสิ นุ่ม เป็นเหมือนแบบฟองนมเลยอะหยกนุ่มมากเลย อันเนี้ยออกเหมือนปะเนาะ
ข้างแก้ม
แต่ฟองนุ่มมาก ปกติถ้าเราใช้สบู่ยี่ห้ออื่นนะคะ จะแสบตามากเลยกระทั่งโฟม บางยี่ห้อ หมดยัง หมดยัง อ่ะดู หน้า ดูผิวหน้า หมดยัง เนี่ยมันจะไม่เอียดแล้วมันจะไม่ตึงเลยนะคะมันจะไม่แบบ เหมือนผิวเราตึงมากไปอะไรเงี้ย อะไรมินมันขำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเช็ด ดูที่ผิวหน้านะคะไม่ได้ให้ดู <laughs> เนี่ยผิวหน้า เนี่ยมันไม่ตึงพอล้างเสร็จบางอย่างนะมันจะตึงใช่ไหมมันขำอย่างมีคนคอมเมนต์อย่าง
<laughs> มี ว่าสบู่หอมจริงใช้นานด้วยค่ะไม่เปลือง
ใช่ เราซื้อยี่ห้อแพงๆมานะก้อนละ100 กว่าบาท เชื่อไหม ไม่ถึงอาทิตย์หมด ว่าของเราเนี่ยครึ่งเดือนนะคะ ว่าของเราใช้เปลืองๆใช้ทั้งตัวนะอ่ะ นี่ฟองนุ่มเหมือนฟองนมเลยนะคะดู นี่ดู ตรงผิวหน้าได้นะคะ เนี่ย ไม่มีเงินไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ เพราะว่ายังไม่มีเงิน <laughs> ปีนี้ไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินไปเสริมความงามเลย <laughs> ใช้แต่สบู่ตัวเองนะคะ แล้วก็เนี่ย ดูมันจะไม่ตึงเห็นไหมคะ ไม่ตึงเลย คือมันบางยี่ห้อนะมันก็จะตึงแบบ ตึงเหมือนจะแตกอะ่ะ แต่อันนี้ไม่เป็นนะคะ มันจะแบบ เนี่ย ปกติเลยเหมือนเราล้างน้ำปกติ ล้างน้ำปกติยังมีตึงบ้างนะคะ แต่อันเนี้ย คือเราผสมวิตามิน B5 เข้าไปด้วยใช่ไหม ถ้าซื้อนะ ถ้า10ก้อนอ่ะ500ส่งฟรี ถูกไหม แต่ถ้า ได้10ก้อนนะ แถมน้ำยาเพิ่นหนึ่งถุงน้ำเด้อ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ผู้ใดอยากได้กันสั่งเอา